สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะเนี่ยค่ะ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นต้นมะม่วงค่ะ แล้วก็โค่นต้นมะม่วงเนาะแล้วก็ ตัดกิ่งตัดใบของเขากองไว้ตรงนี้แล้วเผาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นน้ำที่แฉะมากๆค่ะ เนี่ยค่ะกำลังปรับปรุงค่ะ ปรับปรุงเพื่อจะทำแปลงผักไว้ หว่านผักกินช่วงหน้าหนาวนะคะ เนี่ยค่ะ กำลังปรับปรุงค่ะ แล้วก็ พ่อบ้านก็ขุดดินโกยดินขึ้นไปเนาะแล้วก็เอาหินค่ะ หินคือเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนเราขนหินมาเพื่อทำเป็นคานป้องทรายป้องน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็ขนหินตรงเนี้ย มาเทตรงนี้ เอ้ยมาวางตรงนี้กั้นดินค่ะ แล้วก็เราก็ โกยดินตรงนั้นขึ้นไป แล้วก็เราก็เอาหินลงไปเนาะแล้วทีนี้ก็เราก็จะเอาดินกบค่ะ แล้วเราก็จะผสมดินแล้วก็ปลูกผักค่ะ หว่านผักไว้กินเนาะ ช่วงหน้าหนาวนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะหิน เมื่อก่อนก็เราก็เอามาเรียงตาม แดนนะคะตามคานเนาะเราก็ขนทรายเข้ามาใส่ในบ้าน เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นที่เอียงเนาะ เราก็เอาหินนะคะป้องแล้วก็เอาทรายเท ในรอบๆบ้านเรานี่แหละค่ะ แล้วทีนี้เรามาทำรั้วแบบมาตรฐานแล้ว ทำเทคานทำรั้วแบบมาตรฐานแล้วเราก็ เอาก้อนหินพวกนี้ออกแล้วก็มากองสุ่มๆไว้ตรงนี้ แล้วก็จะขนไปตรงนู้นค่ะ ขนไปที่แปลงผักตรงนู้น เนี่ยค่ะ เราเวลาขุดเราก็ขุดอะไรมากมายไม่ได้เพราะมันเป็นหินอยู่ข้างล่างเนาะ ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะขนออกไปให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอา กลุ่มไม้มงคลพวกนี้ค่ะ หรือบอนสีแล้วก็วางเป็นแถวตรงนี้ค่ะนะคะ นะคะ ปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานี่สังเกตว่าแฉะมากทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ทำอะไรไม่ได้เลย นี่แหละค่ะชีวิตประจำวันค่ะ ทำแปลงผักเนาะพ่อบ้านทำให้ค่ะป้าบัวทำไม่ได้หรอกทำไม่ไหวค่ะ แล้วก็ปลูกไม้มงคลค่ะ แล้วก็ ปลูกบอนสี เลี้ยงหลาน ค่ะนี่ค่ะ บอนสีก็เริ่มแตกหนอ แตกโหลด ให้เราชื่นชมแล้วค่ะนี่ค่ะ เราปลูกไม้มงคลปลูกบอนสีปลูกผักนี่จะทำให้บ้านเราชุ่มชื้นค่ะ เขียวชอุ่มสวยงาม นะคะ ให้ความสดชื่นกับบ้านเราค่ะ ยกแปลงไว้แล้วค่ะ ตากดินไว้ก่อนค่ะ ตากดินไว้แห้งสัก 4-5 วันแล้วก็ จะหว่านผักค่ะ ทางนี้ก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ฝากกด Subscribe ด้วยค่ะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ